สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนจากเต๊นท์รถบรรทุก เคยูเอ็ม อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนจะพาทุกคนไปชม หกล้อเครน Isuzu Deca ปี สี่แปด สองร้อย แรงม้า ราคา หนึ่งล้านสองแสน บาทค่ะ สำหรับราคานี้นะคะ เรารวมเก็บสีทั้งคันให้แล้ว สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีออกรถเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนไปชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ ต่อไปค่ะเป็นภายในรถค่ะ นี่คือภายในรถนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้า กิโลเมตรค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันดูค่ะ คันนี้นะคะ เราทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลย สวยเลยนะคะ เครนเป็นเครนยูนิค ห้าตันห้าปอกค่ะ สำหรับกระบะคันนี้นะคะ ยาว หกจุดสอง เมตรนะคะ ยางนะคะ ยาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจ หกล้อเครน Isuzu Deca ปี สี่แปด สองร้อย แรงม้า สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม หรือจะทักไปใน Facebook Fanpage หรือ ไลน์ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมรถบรรทุกมือสองสภาพดีราคาถูกต้อง เคยูเอ็ม เท่านั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ